พี่ใกล้ถึงแล้วอ่ะ
มิว ไม่นะมิวขอแค่มิวกลับมาหาเจอะ เจสัญญาเลยนะเรื่องเงินอะเจจะไม่พูดถึงมันอีกเลยนะมิวนะมิว
เราไม่กลับไปหาเจหรอก
มิว
เลิกมาหาเราสักที
มิว
คือตอนนี้เราไปเจอเจไม่ได้จริงๆแฟนเราอยู่บ้าน
เจไม่สนหรอกนะว่ามิวจะอยู่ที่ไหน ถ้ามิวไม่ออกมาเจอเจเดี๋ยวเจจะไปบ้านมิวเอง
นี่เจ ทำเกินไปปะ เจทำเราลำบากใจอยู่นะ
มิวก็รู้นี่ว่าเจเป็นคนยังไงถ้าเจคิดจะทำอะไรสักอย่างอย่าคิดนะว่าเจทำไม่ได้
อ๋อครับอ๋อได้ครับพรุ่งนี้เข้าประชุมด้วยใช่ไหมครับ ไม่มีปัญหาครับ พรุ่งนี้เจอกันครับผม
ที่รักเดี๋ยวฉันออกไปซื้อของกินให้คุณนะเดี๋ยวฉันกลับมา
ได้สิ
เจ ตอนนั้นที่พ่อเราป่วยหนักอะ เจช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้ เราขอบคุณแล้วก็สำนึกบุญคุณมาก แต่เรื่องเงินกับความรักอะมันคนละเรื่องกัน ช่วยแยกแยะด้วย เราไม่กลับไปหาเจแล้ว เรามีแฟนใหม่ละ
มิวฟังเจนะ ตราบใดที่มิวยังติดหนี้เจอยู่ ถ้าเจบอกให้ทำอะไรมิวก็ต้องทำเข้าใจไหม
ปล่อย
เจไม่ปล่อยเว้ย ถ้าเจบอกให้มิวคืนดีด้วยมิวก็ต้องคืนดีด้วยอย่าให้เจต้องใช้กำลังนะเข้าใจไหม
ปล่อยนะเจ
ไม่ปล่อย
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย อากาศข้างนอกมันหนาวมากหรือไง ถึงต้องมากอดคนอื่นทั้งที่เขาไม่ยอม
แล้วคุณเป็นใครเหรอ มายุ่งอะไรด้วย
มิว อากาศข้างนอกหนาวขนาดเนี้ย ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ถ้าคุณไม่สบายขึ้นมา จะให้ทำยังไง คุณนี่เหมือนเด็กเลยนะ แล้วนี่ใครเหรอ
คือ
แฟนเก่าเหรอ เห็นมิวเขาพูดถึงคุณอยู่บ่อยๆเขาบอกว่าคุณเป็นคนดีนะ แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงเป็นแบบนี้
ทำไม
ถ้าคุณมีปัญหาอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการเอง มิว คุณกลับบ้านไปก่อนนะ เดี๋ยวผมคุยกับเขาเอง
ค่ะ
เดี๋ยวดิ มิวจะไปไหนอะมิวยังไปไหนไม่ได้นะ
เอามือออกจากแฟนผมเดี๋ยวนี้นะ ผมบอกคุณแล้วไง ถ้าคุณมีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมจัดการเอง ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไง มิว เดี๋ยวคุณกลับบ้านไปก่อนนะ คุณไม่ต้องห่วงนะ
ค่ะ
นี่ผมจะบอกอะไรคุณให้
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จงจำคำพูดของผมไว้ให้ดี เนื่องจากคุณเป็นแฟนเก่าของมิว ผมจะเคารพคุณ เท่าที่ผมควรเคารพ แต่ขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่ง คุณเป็นแค่อดีต ผมเป็นแฟนปัจจุบัน และสามีในอนาคตของมิว พูดแบบนี้ คุณเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
และอีกอย่าง มิวติดเงินคุณอยู่เท่าไหร่
รู้แล้วจะหนาว500,000เว้ย
ในนี้มีอยู่ล้านหนึ่ง พอไหม พอไหม
พอ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณห้ามไปหามิวอีก ถ้าคุณมีปัญหาอะไร ให้มาหาผมแต่ห้ามไปหามิว ถ้าคุณยังไปรังควานมิวอีกแล้วก็ ผมอาจจะทำเรื่องที่ผมไม่อยากทำขึ้นมาก็ได้
ที่รัก ฉันกับเจไม่มีอะไรจริงๆนะ
แฟนคุณนี้เป็นคนที่น่าสนใจจริงๆเลยนะ ไม่ใช่สิแฟนเก่าอ่ะ เขาเป็นคนตลกด้วยนะคุณรู้ไหม
เงินที่ฉันติดเขาอ่ะ ฉันจะหาวิธีมาคืน คุณเชื่อใจฉันนะ นอกจากเรื่องเงินแล้วอ่ะ ฉันกับเขาไม่มีอะไรจริงๆ ฉันสาบานได้ คุณหาอะไรหรอ
ผมหากุญแจรถน่ะ
แล้วคุณจะหากุญแจรถไปไหนอ่ะ
ก็ผมจะออกไปซื้อนมร้อนให้คุณไง คุณรอก่อนนะ มิว คุณสัญญากับผมก่อนได้ไหม
สัญญาอะไรหรอ
เรื่องที่หนึ่ง ถ้าคุณมีปัญหาอะไร คุณต้องบอกผมนะ เรื่องที่สอง ผมอยากให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ผมยังอยู่ตรงนี้ ปัญหาทุกๆอย่าง ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วนะ อาจจะมาไม่ทันเป็นรักแรก แต่ผมขอเป็นรักสุดท้ายของคุณนะ